สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางแชนแนลนะคะ เด็กน้อยตื่นแล้วแต่คร้านลุก โอ้ย จะถีบแม่ดิ แกจะถีบแม่ อย่ายันดิแม่ ยัน 7 โมงกว่า มื้อนี้บ่ลมแต่ว่าอากาศเย็นอยู่นะ อากาศเย็นค่ะ อันนี้ลูก มื้อนี้อันลุงเดียเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ เจ้าเอิ้นอิหยังเกาะ ลูกไข่อะ
ลูกไข่
ลูกไข่ <laughs> ลูกไข่ <laughs> เพิ่นเอิ้นบักหมู ลูกไข่ ลูกไข่ ลูกไข่นั่นบ่ ใช่ไหม แปลว่าอะไรอะ
ผู้ชายไง ลูกไข่ ไข่ก็คือผู้ชาย
บ่ โอ้ย ลูกไข่ บ่นะ ลูกไข่ ลูกไข่ ลูกไข่ตื่นสายแล้ววันเนี้ย ไม่อยากลุกจากที่นอน ขอพักผ่อนหน่อยครับ พักผ่อนคักๆ เมื่อคืนเป็นหอมหอม เฮาทอดปลานิลทอดน้ำปลานะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆ หั่นเป็นแว่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ <coughs> ทอดน้ำปลา มันก็หอม บักหมู บักหมูบ่ไปไส ยืนจอบ <laughs> น่าสงสารมาก เกือบใจอ่อน เกือบใจอ่อนค่ะ เกือบใจอ่อน อดบ่ได้ หรือว่าเราจะเอาแช่น้ำ ล้างความเค็มให้เขากินบ่ ถึงขั้นนั้นเด้ คือสงสารนะ คือมันหอม อันบ่ไปไส เบิ่งดึงเสื้อนี่ เห็นบ่นี่ เสื้อสิหลุดเนี่ย บ่ไปไสอะ ยืนจอบ ยืนจ้องไปที่แม่ทอด อันกลิ่นมันก็ออกมา หอมนะคะ หญิงเล็ก หญิงเล็ก หญิงเล็กหยอกกับบุญรอด อัน FC เตือนบอกหลายหลายคนอยู่ว่าระวังหญิงเล็กกับบุญรอดสิกินกันเด้อ น้องเป็นเด็กอยู่เนาะ
เด็ก
เป็นเด็กดูยังไงก็เด็กใช่ไหม
เออมันมามัน บุญรอดมันไม่นั่งกับหมามันอยู่
ยังเด็กมากกี่เดือนนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปเอาตรงนี้ก่อน มา <laughs> เดี๋ยวค่อยไป เอาให้มันจบก่อนเลย บุญหญิงเล็กกี่เดือนนะ
หืม
ท่านอน
หนาว
ท่านอน ดิ้นไปดิ้นมาเสื้อสิหลุดออกเลย <laughs> เสื้อจะหลุดออกเลย กอดอุ่นๆในบักหมูนี่นอนพิงนอนเบียดเนี่ยอุ่นแฮง ดีแฮงคือแบบเหมือนตุ๊กตา ตุ๊กตา แบบมีขนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอุ่นมากแล้วน้องจะไม่กระดุกกระดิกเลยนะตอนกลางคืนนี่จะนอนแบบ ห่มผ้านอนตุสุ ดู บ่อยากลุกละ อย่ากัดแม่อย่ากัดแม่อย่ากัดแม่หมู หมูอย่ากัดแม่ อย่ากัดแม่อย่ากัดแม่ นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนำเด้อค่ะ FC ที่น่ารักอัน <coughs> พอดีมาขึ้น ก่อนจะปิดโทรศัพท์นะ ก่อนจะปิดเน็ตไหม ก็คือ อ่ะ ตอบก่อนคอมเมนต์ <laughs> ตอบ FC ก่อน เมนต์นี้น่ารักมากเลยเพิ่นบอกว่า วันนี้ไม่มีคลิป วันนี้ไม่มีคลิปเด็กๆแต่ก็ดูคลิปเก่าให้ ดูยอดดูคลิปเก่าให้ หลายรอบ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาโอ้โห น่ารักจริงๆเลยน่ารักมาก เลยต้องตอบเลย เป็นเมนที่แบบ มันความหมายแบบโดยรวมอะค่ะหมายแบบรวมๆอยู่ในนั้นเลยเป็นคำพูดที่แบบ โอ้ มันรู้สึกดีมาก มันจะมีคนที่ รู้สึกกับเราแบบนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ บ่ได้เป็นอิหยัง บ่ได้เป็นญาติพี่น้อง บ่ได้เป็นคนรู้จักหยังเลย แต่ว่ามีความปรารถนาดีอยากให้เด็กๆ มีค่าขนมค่าอาหารจั่งซี้นะ อยากให้มีเก็บไว้ ค่าหยูกค่ายาเด็กๆ คือเพิ่นเป็น FC น้องหมานะคะ ตอนนี้หนังกำลังมาแรงนะคะ ป้านางติดตามอยู่หนังที่ใครนะที่แสดงนะ ดาราจีนนะคะ ที่สี่ขาอะไรนะ ใจไม่ดำเหรอ หัวใจไม่ดำใช่ปะ นั่นแหละค่ะ ก็หนังภาพยนตร์ที่เขาสร้างที่มีน้องหมาแสดงตั้ง 300 ตัว แล้วก็กลายเป็นความผูกพันสำหรับนักแสดงกับน้องหมา แสดงจบ เพิ่นรับเลี้ยงหมาตัวนั้นเลย <laughs> กลายเป็นความรัก มันรู้สึกดีมากนะคะ มันแค่เราเห็นเรื่องราวเราก็ โอ้ คือเราไม่แปลกใจอะ เพราะเราก็รู้สึกแบบนั้นไง เราไม่แปลกใจเลย เขาเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์จริงๆ แล้วก็รักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ถึงเฮาสิฮ้าย เฮาจะดุ ก็บ่ได้ คือมันก็ต้องมีบ้างที่เวลาดื้อ เวลาซนเราต้องดุอยู่แล้วใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไร สักพักเขาก็เล่นกับเราได้เนาะ <laughs> เขาไม่ได้มาอะไรมากมาย เออ ก็จะมีนิ่งอยู่พักนึง งอนอยู่ แต่เขา อีกภาพนึงพลิกกลับมาคือเขาสามารถมาเล่นกับเราได้ปกติ รักเราปกติเลยนะคะ ติดตามป้านางอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิตื่นก่อนนี่ มันตื่นแล้วเนี่ย มันตื่นน่ะแต่มันเล่น มันตื่นน่ะแต่มันเล่น <coughs> ใกล้ <coughs> ขั้นตอนการ ร้านนี่ก็คือเดี๋ยวเรารอป้ายนะคะ ป้าย มันต้องมีป้ายไง <coughs> ป้ายแล้วก็ติดตั้งหลอดไฟค่ะ เดี๋ยว เสียงแม่ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า เสียงหลุดแล้ว หูเสื้อก็หลุดนำ <laughs> เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งใหม่ค่ะ ต้องติดไฟสว่างๆ มากๆ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยว FC ก็จะได้เห็น เพราะว่าในสัญญาการเช่าร้านนะคะ ก็คือ คือตอนเนี้ย เราทำสัญญาอะไรต่างๆเรียบร้อย ก็คือตอนเนี้ย ก็คือเราก็จะเริ่มนะคะ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวป้านางจะแจ้งให้ FC ได้รู้ ยังไงก็ก่อนปีใหม่แน่นอน เปิดก่อนปีใหม่แน่นอน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิด ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืม สมบูรณ์ใช่ครับ นิดเดียว
น่าจะประมาณ 90% นะคะ 90% แล้ว รอให้กำลังใจกันนะคะ FC เด็กน้อยพวกเนี้ย ก็จะอยู่เคียงข้างเรา สู้ไปด้วยกัน สู้ไปนำกันอยู่แล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนก็เล่าให้ลูกสาวป้านางฟัง เล่าเรื่องราวของน้องๆ เล่าเรื่องราวของบุญรอด เริ่มจากแบบใด เล่าเรื่องราวของดีดี เล่าเรื่องราวของบักหมู การเริ่มต้นที่ได้เบิ่งดูแลน้องว่าเกิดจากอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็คือเล่าให้จิงเกอร์เบลฟังจนละเอียด <coughs> นะคะ เล่าให้ฟังว่าพวกเขาสำคัญทุกตัว น้องๆเนี่ย เขาอยู่กับเรามานานนะคะ สำคัญและเป็นอะไรที่เราทิ้งเขาไม่ได้ เราทิ้งพวกเขาไม่ได้ เราจะทิ้งพวกเขาได้ยังไงอะ ก็ส่ำลูก ลูกสาวป้านางเข้าใจนะคะ ฟังเรื่องราว <laughs> เสื้อหลุดแล้ว เล่นไปเล่นมาเสื้อหลุดแก้ผ้าแล้วบักอันนี้ บักหมู บักหมูแก้ผ้าเราเห็นบ่เนี่ย หมูบอกแม่ แม่เล่านานไปไหมอะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวตื่นแล้ว เดี๋ยวเอาบักหมูออกข้างนอกก่อน ไปทำธุระก่อน สวัสดีค่ะ